จัดกระเป๋าอพยพหนีภัยกัมพูชาหรือภัยน้ำท่วมจากพายุวิภาหน้าตาคล้ายๆกันเตรียมของตามนี้ กลุ่มแรกสำคัญที่สุดเพื่อให้มีชีวิตต่อได้ น้ำต้องเตรียมไว้อย่างน้อย สี่ ลิตร เหมือนจะเยอะแต่สำคัญมากคุณจำเป็นต้องแบกครับ อาหารแห้งเนี่ยเตรียมให้พอสำหรับ สาม วัน ยาโรคประจำตัวหรือชุดปฐมพยาบาลเนี่ยถ้ามีเอาให้พอ เจ็ด วัน และสุดท้ายสำหรับกลุ่มนี้คือไฟฉายและถ่านสำรอง สอง เอกสารที่สำคัญบัตรประชาชนสูติบัตรหรืออะไรก็ตามที่คุณคว้าได้เช่นสมุดบัญชี และที่สำคัญใบเขียวใบแดงแบงค์เล็กเนี่ยพกไว้ครับสาม เสื้อผ้าและอุปกรณ์ส่วนตัวชุดไว้เปลี่ยนรองเท้าพื้นแข็ง กระดาษชำระหรือผ้าเปียกถุงพลาสติก และถ้ามีที่เหลือให้เตรียมผ้าห่มฉุกเฉินไว้ด้วยครับ สี่ อุปกรณ์ช่วยชีวิตอันนี้ห้ามลืมคือของที่ใช้ตัด ถ้าเอาแบบพับได้ก็สะดวกดีครับ ห้า ของอนามัยส่วนตัวสบู่ผ้าสะอาดผ้าอนามัยเตรียมไปด้วย หก อุปกรณ์สื่อสารมือถือแบตสำรองนกหวีดถ้ามีนะครับ อันสุดท้ายของสำคัญกระดาษหนึ่งแผ่นจดเบอร์ฉุกเฉินของไทยกัมพูชาของเพื่อนและครอบครัวของตัวเองไว้และถ้ามีรูปถ่ายครอบครัวเนี่ยพกไปด้วยครับยาแก้ปวดตัวนี้ใครมีอยู่ที่บ้านเอาไปทิ้งเลยนะครับฝากดูของคุณพ่อคุณแม่ด้วยเพราะมันเพิ่งถูกถอนตำรับทะเบียนยาชนิดกินในมนุษย์ไปเมื่อสองวันก่อนชื่อของเขาคือไนเมซูไลหรือไนดอลเหตุผลเพราะว่ามันเป็นพิษต่อตับเพิ่มความเสี่ยงขึ้นถึง สองจุดสองหนึ่ง เท่าโดยไม่สัมพันธ์กับขนาดที่กินหรือระยะเวลาที่ใช้และเมื่อเกิดขึ้นแล้วคนไข้ถึงหนึ่งในสามมีโอกาสเกิดตับวายรุนแรงทำให้ต้องเปลี่ยนถ่ายตับหรือถึงตุยได้เลยครับยาตัวนี้จริงๆทะแม่งทะแม่งมาตั้งนานแล้วเพราะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยถูกกำหนดให้ต้องสั่งโดยหมอกระดูกหรือหมออายุรกรรมโรคข้อเท่านั้นเรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญยังไงหมอฝากบอกต่อเพื่อนด้วยครับ